นี่เด้อจ้าเฮาล้างนะจ้าลูกชิ้นมื้อนี้เฮาสิทำการทอดเนาะ ทอดบ่หลายเพราะว่า กินหลายบ่หลายคนแล้วก็มีผัก ผักหอมป่นแหน่บ่ทันได้อันนี้ล้าง อยากเน่าๆแหน่หน่อยหนึ่ง อืม
เปิด นี่แมน
ลบเลย ปั้นสิปีสวยๆเนาะ วงหาลูกตาแตก งงปีงงเออตาแตก
ทอดลูกชิ้นทอดลูกชิ้น
เอาแก้วขึ้นไว้ด้วย ปิดไปจังมือเนาะ
ติดแด้ของกดเป็นตุ่มนี่เฮ็ดเพี้ยนของเฮ็ด
บ่ติดดอกมันบ่ติดดอก
อุปริตก็ได้
น้ำมันซะอีก มันอย่างน้ำมัน
ไฟอ่อนๆมันจังบ่ไหม้ไว
เอามันขึ้นอยู่นะสาวกิน
นี่สุกก่อนไหม้ก็สุกจริง โอ้ยจังทอดจังหน่อยก่อน
ขอปุ๊บปั๊บ
ตัดมันใจมันเป็น
กดไปติด
น้ำมันพวกไปจากกันนะ
อืม
ขอพลีแสบเลย ขอโทรศัพท์
บ้ามันเหงาเลยนะ
นี่มันจะลองแชร์เบิร์ดบ้างไหม
ใช่เบิดนี่
เพราะมันหน่อยกูไปเลย
แม่น แต่ได้
แม่น่ะเคยถือแล้วเอาไฟน้อยๆถือแล้วแหละมันสิไหม้ก่อนสุก
เหมือนเขาเปิดอยู่เนี่ยไหวไหวแล้วนี่
อันนี้แต่ว่ามันก็ใบบ่เขาเลี้ยงไฟ
สวนเบาๆ
นี่แหละ
ในย่างลูกชิ้นเราล้างน้ำแหน่เด้มันก็ติดกับมันนั่นนำมันเปียกจับหูหมอแล้วเนี่ยเอ็ม
เจือนเกินไป โอ้ไปจับมันละ
มันจะอันดุ
พักเฮาหลังเนี่ย โอ้ยดูทำประกาศ
หอมทุนๆ
ปากเนี่ย
เราต้องปรับไฟมันอ่อนๆเนาะมันจั่งสิบ่ไหม้ก่อนสุกโอ้ใส่กระเปียกเด้เนาะ
โอ้ยจงไว้สักเปียกนี่เลย
สิคักเลยบ่ได้สิตกกระเปียกบ่
อืม
โอ้สุดยอดสุดยอดแสดงว่าบ่ได้นึ่งข้าวเด้นี่เนาะ
ว่าอย่างนั้นเด้อเดี๋ยวให้สิ
มันก็สำบายอย่างหนึ่งแหละเขามีหม้อนี่ใส่สับสับใส่โลด
อ่านั่นก่อน
ถ่ายเห็นนะถ่ายออนเห็นนะติดข่าวถ่ายแต่บอลเดียจะลือจะลือกับเก่าทำคลิปยังนี่เนี่ยมัน เอาไว้คนถ่าย ถ้าต้องเปลี่ยนแฟนใหม่
เออ
แดดไปเถิด
มึงจะเอาอยู่บ่เสียง มึงบอกมึงจะเอาออก
ทอดลูกชิ้นทอดลูกชิ้นแซ่บๆจับ
นะ เอาลองกินเบิ่ง พวกนี้บ่ เอา
โอ้สิสดได้ว่ะ
เรามีแม่ที่แสนดีนะทุกคน
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
อ่อนได้มันก็หึงเป็นไฟ อืม
บอกเสียงเดียวได้ว่าแซ่บ
เอาออกเลยเด้อจ้า ซุปผักซุปหมูแซ่บ เพราะว่าเขามีเชฟประจำตัวเฮาเนาะ
แล้วก็ แล้วก็ทายตอนกิน
เดือนก็ได้แสบ
อยากถ่ายกระเป๋าหรืออยู่ในกล่องก็ได้
ข้อยเอาออกเองนะเสียง บ่เสียง โอกาสจะให้อยู่นะคือเก่า
ก็มีพักที่มีบอกแสนเลย
แล้วจะลงเอาลงมาอ่ะ อากาศมันพัก
อยู่ไฮ่อยู่หน้าอยู่บ้านเขาเองเนาะเฮ็ดกินเองแซ่บๆจ้า เนื้อเติมลูกชิ้นยังนี่แม่
ลูกชิ้นเอ็น
เอ็นเนาะ เอ็นแล้วมันแซ่บ แซ่บแซ่บ กระเจียวนี่
กิน
อืม อืม
กินดิ
กินลูกชิ้นกับชาย
อะไรตัวเองอยู่ในร้านด้วย
ต้มน้ำลายใส่กินผู้เดียว
สิมาแพ้ชูนี่
ดีดีไหม
โอ้อยากเขาก็ได้กินแล้วอยู่ กินมี